ส่งตรงมาเลยครับที่สนามมวยชั่วคราววัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับจะเจอกับลูกโอ้ยลูกถีบครับเอ้า
อ้าวอ้าว โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับทีบทีเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โหฉลองศึก โดนอะไรตรงไหนครับ กรรมการพัชระบอกยังไม่ทันได้ออกเหงื่อยืนต่อเลยครับอาจารย์รับไม้ต่อไปเลยครับพี่หมอคณิตขึ้นไปแล้วนะครับ ขอภาพช้าหน่อยครับเผลอหรือยังไงครับแล้วเข้าลิ้นปี่หรือเปล่าครับดูพร้อมๆกันครับดูไปพร้อมๆกันครับ ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญครับจึ๊ก โอ้โหลิ้นปี่ครับดูสีหน้าของรุ่งราวีครับ รุ่งราวีเนี่ยประเภทรถ10 ล้อชนก็ไม่ยอมตายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเผลอครับ ดูครับยกถีบขาหน้าครับจังหวะยกขาร่วงพอดีครับ โอ้ โห